สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนกับร้อยละนะคะ กับครูสะอาดคาเราะเศษส่วนกับร้อยละตอนที่1นะคะ เศษส่วนกับร้อยละมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เป็นอย่างไงนั้นเรามาดูกันค่ะ จากรูปตารางนะคะ ตารางช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มีทั้งหมด 100 ช่องนะคะ โดยคุณครูจะระบายสีไปนะคะ ทั้งหมดกี่ช่องเอ่ย 24 ช่องนะคะ จากรูปนะคะมีตารางสี่เหลี่ยม 100 ช่อง ระบาย 24 ช่อง เราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษ 24 ส่วน 100 นะคะ เศษ 24 ส่วน 100 เนี่ย อาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่าร้อยละ 24 นะคะ หรือ 24% ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คืออันเดียวกันนะคะ เปอร์เซ็นต์เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนักเรียน ดังนั้น 24% นี้นะคะ เราก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ 24 แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 เมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นแล้วว่าจาก 100 ส่วนระบายสีไป 24 ส่วนก็จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 24 ส่วน 100 ดังนั้นเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 100 เนี่ยเราก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลย ตัวอย่างเช่น เศษ 72 ส่วนด้วย 100 เราก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละได้ว่า ร้อยละ 72 ใช่ไหมคะ หรือกี่เปอร์เซ็นต์ 72% นั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าเขียนเศษส่วนว่าเศษ 8 ส่วนด้วย 100 เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละได้ว่า ร้อยละ 8 หรือ 8% นั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าครูเขียนเศษส่วนว่า เศษ 10 ส่วน 100 เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละว่า ร้อยละ 10 หรือ 10% นะคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เห็นส่วนเป็น 100 เราก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ การเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วถ้าสมมุติว่าครูเนี่ยไม่ได้ให้รูปเศษส่วนแต่ว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละขึ้นมา แล้วให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน นักเรียนจะเขียนได้อย่างไร ไม่ยากเลย เราก็แค่สลับกันจากอันเมื่อกี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะร้อยละ 5 ร้อยละ 5 นักเรียนจะเขียนเศษส่วนได้ว่าอย่างไร ใช่แล้วนะคะร้อยละ 5 ก็เป็นที่รู้กันว่าร้อยละเนี่ยก็คือเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 100 นะคะ ฉะนั้นร้อยละ 5 เราก็สามารถที่จะเขียนได้ว่าเศษ 5 ส่วนด้วย 100 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 สมมติครูให้ตัวอย่างเป็นร้อยละ 78 นักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษ 78 ส่วนด้วย 100 เก่งมากค่ะ แล้วถ้าสมมติครูให้ตัวอย่างเป็น 23% นักเรียนจะเขียนเศษส่วนได้ว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องนะคะ 23 ส่วนด้วย 100 นะคะ เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์กับเศษส่วนเนี่ยก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็พบกับเทคนิคสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆตามนี้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ แล้วเรามาพบในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ